หนึ่งครับแม่ มุมแดงนี่นักชกจากฝรั่งเศสครับแมทธิวเจอกับแสงอรุณจากประเทศไทยครับ แสงอรุณนี่น้องนี่ชักร่างขึ้นมานะครับสูงขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนทรงผมด้วยนะครับแหม skinhead มันเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ
เปิดมาทีบขวาไปก่อนครับทางด้านของแสงอรุณ
เอาละค่ะทางด้านของแมทธิวนี่ได้หนานะคะส่วนทางด้านแสงอรุณนี่ได้ความสด ความเก๋านี่อยู่ที่แมทธิวนะคะผ่านมวยมาเยอะกว่าค่ะแข้งซ้ายไปค่ะแมทธิว
เอาละครับมาครับ ต้องขอบคุณครับขอบคุณครับธนาคารกรุงไทยขอบคุณทางด้านของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนครับขอบคุณแอร์กรีติดแอร์กรีดิคอมเวอร์ไดอินเวอร์เตอร์ทุกตัว ขอบคุณสนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยบิ๊กแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ครับ บินตรงจากสมุยสู่เฉิงตูในราคาพิเศษสุดคุ้มเริ่มต้นเดินทางเดือนตุลาคมครับ ขอบคุณมูลนิธิรวมพลคนสมุยครับ
ขอขอบคุณเพชรยินดีโดยเสียเนาและเสียโบ๊ทขอขอบคุณจิตเมืองนนท์โดยซ้อเอขอขอบคุณเกียรติเพชรมวยไทยโดยป่าชุนและพี่เดียขอขอบคุณมวยสด .com ขอขอบคุณพรายทีวีขอขอบคุณพรายอุปกรณ์มวยที่นักมวยได้ใส่กันในวันนี้ค่ะแม่เสื้อคลุมมาสวยเลยนะคะนักมวยใส่นี่มีออร่าดูดีขึ้นมาเลยทีเดียว
ใช่ครับสีทองอารามมาเลยทีเดียวครับ แล้วครับติดตามผลิตภัณฑ์อุปกรณ์มวยไทยสวยๆเท่ๆงามๆจากทางด้านของพรายเลยได้เลยนะฮะบริหารงานโดยคุณฐานนิดนะวชิระรัตนวงศ์นะครับน้องสาวของเสียบุญนั่นเองครับโอ้แข้งขวาขึ้นจะบันเสียนเลยครับทางด้านของแสงอรุณ ทีบขวาครับแสงอรุณครับจังหวะนี้
ทางด้าน แม่ทางด้านแมทธิวรู้ทันค่ะ ตั้งการ์ดสูงใส่หมวกกันน็อกแน่นเลยทีไปค่ะแมทธิว เอาละค่ะดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะคะยกแรกยังไม่มีใครพลีผลามค่ะ
ใช่ครับมวย5ยกต้องบริหารพลังงานบริหารเวลาให้ดีครับแข้งซ้ายสาดมาครับทางด้านของแมทธิวถีบขวาไปครับตามด้วยแข้งซ้ายขึ้นบันเสียนครับแม่แสงอรุณครับแมทธิวบอกไม่พลือครับไม่พลือ
แมท
ไม่พลือคือไม่เป็นอะไรนั่นเองครับ
ธิวเนี่ยใส่เสื้อยัน เพิ่มความเหนียวมาแล้วนะคะแม่ต้องดูว่ายันจะเอาอยู่หรือเปล่าคะวันนี้
แม่หนังเหนียวแต่ไม่รู้ว่าจะรับแรงกระแทกได้หรือเปล่านะครับ เตะขวาไม่โดนครับหลุดครับเจอขวาคืนไปจากแสงอรุณ ทีบขวาไปครับแสงอรุณครับ แมทธิวเดินเข้าหาซ้ายนิดหลุดครับแสงอรุณ แสงอรุณนี่เล่นสารอาวุธยาวๆไปก่อนครับ เรียกว่าใช้ช่วงความยาวสร้างความได้เปรียบครับ ทางด้านของแมทธิวก็พยายามหาจังหวะในการเข้าทำหมัดขวามาครับแมทธิวเข้ามาครับประชิดตัวแสงอรุณล็อกแขนไว้ก่อนครับ ล็อกแบบนี้กรรมการแยกออกมาครับ
ค่ะ
ก็โต้ด้วยขวาเหมือนกันครับเมื่อสักครู่ ซ้ายมาครับแมทธิวครับแสงอรุณครับถีบขวาไปก่อนครับ แม่ แสงอรุณนี่น่าจะยังกักเอาไว้ครับ แข้งซ้ายครับด้านของแสงอรุณครับ แข้งซ้ายแต่หลุดไปครับ แมทธิวหลบแบบดิจิตอลกันเลยทีเดียว
เอาละค่ะ ค่อยๆโยกค่อยๆหาจังหวะแข้งซ้ายค่ะ จากแมทธิวแข้งขวาวืดไปโดนลงโทษทันควันค่ะ แม่อย่าเล้าๆค่ะแมทธิวอย่าเล้าๆทั้งแสงอรุณและแมทธิว
ป้องกันตัวให้ดีครับระมัดระวังครับอย่าลาวๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ แข้งซ้ายไปครับแสงอรุณครับช่วงปลายของยกที่2ครับซ้ายมาครับแมทธิวเจอเตะตัดขาจากแสงอรุณโอ้ยเกือบจะยักหงายเลยทีเดียวครับแหมเกือบจะล้มไปข้างหลังครับ จังหวะนี้ครับแมทธิวเข้ามาเตะลูกนี้หลุดเจอเตะลงโทษจากแสงอรุณไปครับ แข้งซ้ายมาครับแมทธิว เอาละครับตอนนี้กลายเป็นว่าชิงชั้นชิงจังหวะกันแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนกันครับทีไปครับทางด้านของแสงอรุณ แมทธิวเดินเข้าหาเตะมาเตะคืนครับเอาครับมีสับศอกครับแสงอรุณครับ หมัดซ้ายครับแสงอรุณ แมทธิวครับเดินเข้ามาครับ แข้งขวานี้หลุด แสงอรุณจากไทยในมุมน้ำเงินครับแข้งขวาครับแสงอรุณเปิดไปก่อนครับ จังหวะนี้ครับแมทธิวแข้งซ้ายมาครับแสงอรุณขยับเข้าหาแข้งขวาเตะพับในมาครับแมทธิวครับแหมหลบไม่พ้นครับแสงอรุณตรงนี้
เอาละค่ะคิดให้ไวออกให้ไวค่ะเพราะว่ายกที่แล้วนี่โดนกรรมการเตือนไปหนึ่งครั้งนะคะสำหรับทั้งคู่ให้เข้าปะทะค่ะ นี่ค่ะแมทธิวยังเป็นฝ่ายเดินบี้เดินบุกอยู่นะคะ แม้แต่เจ้าแสงอรุณนี่มีลูกโตลูกเถียงตลอดค่ะคืนซ้ายไปค่ะแสงอรุณโอ้โห
อยู่ โอ้โหครับเรียกว่าอยู่ที่แผนที่วางมาครับ แผนใครแผนมันนะครับจังหวะนี้ครับ แข่งนี้หลุดครับทางด้านของแมทธิวแสงอรุณเข้ามาครับเล็งหมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งขวาครับแสงอรุณ แมทธิวขยับเข้าหาครับ หยับซ้ายขู่ไว้ก่อนครับแมทธิวครับแสงอรุณออกมาครับแข้งขวาลำตัวครับแมทธิวแสงอรุณเข้าล็อกไว้ตีเข่าขวาเข่าซ้ายคืนเข่ามาเข่าคืนครับ เอาละครับรู้สึกว่าวงในนี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยทีเดียวครับ
เอาละค่ะเพิ่งเห็นวงในครั้งแรกของทั้งคู่ค่ะ เอาละค่ะแมทธิวเย็บคู่ไปโอ้โหไม่ได้จังหวะไม่ออกค่ะแสงอรุณโอ้โห คนละแข้งค่ะโอ้โหสับศอกค่ะจากด้านแสงอรุณ
แม่แสงอรุณขึ้นโหนเลยครับ
โอ้ยก โอ้โห
โอ้โห แม่โหนแบบนี้นี่กะจะเอาให้เหนื่อยเลยทีเดียวครับคนแบกครับแข้งซ้ายมาครับทางของแมทธิว แสงอรุณเข้ามาครับซ้ายขึ้นสูงครับแสงอรุณ แมทธิวเข้ามาแสงอรุณถีบดักไว้ก่อนครับ แมทธิวหมัดขวาเจอแข้งซ้าย double แข้ง triple แข้งครับแสงอรุณแข้งซ้ายมาแมทธิวแข้งซ้ายแสงอรุณครับแลกกันอาวุธดุเดือดเหลือเกินครับร้อยครับร้อยครับ
โอ้โหสุดปลายหมัดไปหน่อยค่ะทางด้านแมทธิวเอาละค่ะเข้าไปวงในกันบ้างขวางไม่อยู่ค่ะแสงอรุณ แมทธิวแกตีข้ามกำแพงเลยค่ะ
แมทธิวนี่มาแผนบุยแผนรู้เลยฮะแผนบู๊แผนลุยครับแข้งซ้ายครับแสงอรุณสับไปก่อนครับหมัดขวามาครับทางด้านของแมทธิวแสงอรุณจับตีเข่าแล้วกำแพงขวางแมทธิวพยายามจะตีเข่าโต้แสงอรุณบินมาตีเข่า เอาละครับพยายามจะขวางครับทางด้านของแมทธิว แล้วกำลังแขนดีแบบนี้กรรมการต้องแยกออกมาครับจังหวะนี้
เอาละค่ะ เริ่มเดือดกันมากขึ้นค่ะทั้งนักมวยและพี่เลี้ยงค่ะตอนนี้โอ้โห เดือดกว่านักมวยนี่ก็พี่เลี้ยงละค่ะ เอาละค่ะแสงอรุณเปลี่ยนการ์ดค่ะโอ้ใช้ได้ทั้งสองการ์ดนะคะแสงอรุณ
เอาละครับมาครับต้องดูว่าจะเป็นยังไงครับแมทธิวเดินเข้ามาครับหมัดเวียงหมัดซ้ายไปครับ แข้งขวาเตะขาครับทางด้านของแมทธิวแม่แสงอรุณยักคิ้วครับบอกเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยแปลว่าเอาอีกครับเตะก้นไปหนึ่งทีครับแสงอรุณ จังหวะนี้ครับแข้งซ้ายมาเจอแข้งซ้ายขึ้น double แข้งครับ แม่ double แข้งจากแสงอรุณครับ แข้งมาครับโอ้สับศอกครับเอาเจอหมัดขวาแมทธิวขึ้นไปเหมือนกันครับเอาละครับหมดยกพอดีครับ
End of เริ่มดุเดือดมากขึ้นนะคะเอาล่ะเปลี่ยนการ์ดอีกแล้วค่ะแสงอรุณได้สองการ์ดค่ะหลบได้ค่ะแสงอรุณ
หมัดขวามาครับแมทธิวแสงอรุณพาออกมา แสงอรุณเดินเข้าหา แมทธิวว่ายังไงแมทธิวเอาประสานแข้งเอา double แข้งครับจากแสงอรุณครับ แหมให้1คืนถึง2แข้งซ้ายมาครับตามด้วยแข้งซ้ายแสงอรุณขึ้นไปแข้งซ้ายแสงอรุณแมทธิวจับแมทธิวเข้ามาก่อนเจอเข่าเจอ double เข่าจากแสงอรุณเข้ามาแมทธิวเข่าซ้ายแสงอรุณแล้วโหนเอาไว้เลยทีเดียวครับจังหวะนี้ระวังครับอย่ากดมากไปเดี๋ยวหล่นเชือกนะครับ
โอ้โหใจหวิวเลยค่ะ เอาละค่ะดีนะคะท่านกรรมการดึงกลับมาทันค่ะโอ้โหโดนลงโทษค่ะแมทธิวโอ้โห แม่ทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นวงในแล้วล่ะค่ะ อ้าวขวางขวางเอาละค่ะ ท่านกรรมการแยก
เอาละครับมาครับว่ากันมาที่กลางเวทีครับสับมือชกครับกรรมการ นะครับ
อุทัย
กรรมการอุทัยโชติอัมพรนะครับเอาเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ครับหมัดขวาไม่โดนเจอเข่าซ้ายดักครับจากแสงอรุณแข้งซ้ายมาไม่โดนครับแมทธิว เอาละครับเอาแข้งขวาแข้งซ้ายแสงอรุณสองแข้งเข้ามาแมทธิวหมัดซ้ายเจอเข่าขวาแสงอรุณบิดมาครับกำแพงอยู่ไหมไม่อยู่ครับพยายามจะตีแต่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับแมทธิว
เอาละค่ะ เอามาว่ากันใหม่สร้างจังหวะกันใหม่ที่กลางเวทีค่ะ โอ้โหแมทธิวยังเดินค่ะอ่ะไม่ได้จังหวะทั้งคู่นะคะก็ไม่ทำอ้าวเตะพับในไปค่ะอ้าวโดนกระจับ
ไม่นะครับไม่โดนนะฮะ
อ่ะ
เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับแหม่ เอาหมัดขวามาครับแมทธิวครับแสงอรุณจับไว้ครับตีเข่าซ้ายเขากำแพงขวางไว้ทางด้านของแสงอรุณแม่ขวางแล้วกดคอไว้เลยนะครับแสงอรุณครับ เอาละครับมาเจอที่กลางเวทีครับช่วงปลายของยกที่4ครับ มาครับสาดอาวุธกันเข้าไปครับแหม่ร้อยแรงแกล้งเทโพใบรากันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับแข้งขวาแสงอรุณหมัดขวาแมทธิวเข่าซ้ายแสงอรุณเข่าขวาแสงอรุณแมทธิวพยายามจะตีเข่าแต่มันยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ แหมกรรมการแยกออกมาก่อนครับ ว่ากันไหมครับ เดินเข้าหาครับ ยังไงดีครับแข้งมาครับแข้งซ้ายคืน โตทันทีครับ แสงอรุณเดินเข้าหาครับสองไม่โดนครับทางด้านของแมทธิว แสงอรุณเดินเข้าหาหมดยกเสีย แม่ ยังไงครับเดินเข้าหาครับแสงอรุณเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ จะเตะไม่เตะครับแมทธิวเตะมาไม่โดนเจอเตะลงโทษขึ้นไปเต้งแข้งซ้ายทีจากแสงอรุณแข้งซ้ายแมทธิวแข้งซ้ายแสงอรุณครับอรุณตามหา double แข้ง triple แข้ง four แข้งครับโอ้แข้ง4ครั้งซ้อนจากแสงอรุณครับโอ้โห แมทธิวก็ได้ไปบ้างนะครับแต่ว่าแสงอรุณได้เยอะกว่าครับ
โอ้โห
เอาละครับอย่าเพิ่งมั่นใจในตัวเองครับอย่าเพิ่งมั่นใจครับ เอาต้องเอาสักหน่อยครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหเอาไม่ลงค่ะ ยังไงโอ้โหวงในยังไงแหม่พี่เลี้ยงทั้งสองฝั่งนี่มั่นใจกันแล้วนะคะ โอ้โหยังเหลือเวลาอีก2 นาทีค่ะ
เดินเข้าหาครับ ขยับมาครับแสงอรุณเป็นฝ่ายเดินตามครับ ออกไม่ออกครับแมทธิว แมทธิวขยับออกมาก่อนครับแมทธิวครับแมทธิวไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายลงโทษจากแสงอรุณครับ แหม่ยังไงดีครับ แข้งมาเจอแข้งซ้ายคืนเหมือนกันแข้งขวาตามครับ หมัดแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับแสงอรุณครับ แมทธิวก็ยังมีความมั่นใจอยู่ครับ อยู่ที่แผนครับอยู่ที่แผนว่าพี่เลี้ยงบอกมายังไงครับ
ค่ะแหม่เดินทุกยกนะคะยก1ถึงยก4แมทธิวยกนี้เปลี่ยนให้แสงอรุณเดินบ้างค่ะ เอาละค่ะ
ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนครับขอบคุณแอร์กรีติดแอร์กรีดีคัฟเวอร์ไดอินเวอร์เตอร์ทุกตัวครับ บินตรงจากสมุยสู่เฉิงตูในราคาพิเศษครับเริ่มบินเดือนตุลาครับสั่งจองได้เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณสนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ขอบคุณมูลนิธิรวมพลคนสมุยครับ
ขอขอบคุณเพชรยินดีโดยเสียเนาและเสียโบสขอขอบคุณจิตเมืองนนท์โดยซอเอขอขอบคุณเกียรติเพชรมวยไทยโดยป่าชุนและพี่เดียขอขอบคุณมวยสด .com ขอขอบคุณ Prime TV
Blue Corner แสงอรุณ